สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นวิดีโอสั้นๆแล้วกันเนาะพาทำอะไรแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชง่ายๆให้คุณสามีนะคะ เป็นมื้อเช้าแล้วก็ห่อไปทำงานได้ด้วยนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าทำกับข้าวอยู่ครัวก็จะรกๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่เลยค่ะทุกคนเป็นขนมปังเนาะ อันนี้เป็นขนมปังโฮมเมด เป็นแบบนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นขนมปังแบบไหนก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็มีไข่ดาวนะคะ ไข่ดาว แล้วก็แฮมนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ หรือจะใครจะใส่เป็นโบโลน่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มะเขือเทศค่ะ ทำง่ายๆนะคะทุกคน แล้วก็มีเนยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ทาเนยก่อนเลย เราผ่าครึ่งนะคะ เราจะทำเป็นสองชิ้นเนาะ มันจะได้ไม่ใหญ่ หรือใครจะทำเป็นแผ่นใหญ่เลยก็ได้นะคะทุกคน นี่ออกมาเป็นอย่างนี้ ทาเนยเลยค่ะ ทั้งสี่แผ่นเลยนะคะทุกคน ทำง่ายมากนะคะ ถ้าจะให้มีรสชาติเพิ่มขึ้น เราใส่มายองเนสได้เลยค่ะทุกคน จ้ะ มือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงเนาะ นี่ อ่ะ ยังไงใช่อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ทำให้นางกินบ่อยนะคะ เพราะว่า สามีงานเยอะงานยุ่งนางจะไม่มีเวลากินข้าวนะคะ เราก็จะทำเป็นแซนด์วิชอย่างนี้แหละ บางทีก็ทำแล้วก็ห่อไปนะคะ เพราะว่านางไม่ได้มีเวลา กินแบบมื้อเช้าเนาะ เนยเป็นเนยเค็มนะคะทุกคน หรือใครสะดวกเป็นเนยอย่างอื่นก็ได้นะคะทุกคน ถังขยะ <laughs> ขออนุญาตนะคะทุกคน ขออภัย ถังขยะเข้ากล้องด้วย เวลารีบเร่งนะคะ คือทำกับข้าวตัวเองด้วยเนาะ ขออนุญาตเนาะ แป๊บนึงนะคะ วันนี้ทำเมนูตัวเองด้วยนะ ซุปมะเขือ แล้วก็อะไรอ่ะ ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ ใหญ่ไปไหมอ่ะ สองชิ้นเนาะ หั่นมะเขือเทศใหญ่เกินนะคะ เพราะว่ารีบเนาะ แล้วก็ โบโลน่า หั่นครึ่งนะคะ หั่นครึ่งเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่เลย น้องจะได้ไม่เลยเนาะ นี่ น้องจะได้ไม่เลยขอบนะคะ สามีชอบมาก วันนี้ก็เลยนางก็เลยบอกว่า เออ เธอจะกินอะไรไหมอาหารเช้านางทำงานที่บ้านนะคะ เธอจะกินอะไรไหมอ่ะ แซนด์วิช เอาแซนด์วิชไหม บอกนี่ค่ะ ใส่ไข่ ใส่ไข่เลย มันจะพอดีนะคะ แล้วก็โรยเกลือนิดนึงนะคะ เพราะว่าไข่ โรยเกลือใส่ไข่นะคะ ใครจะโรยไม่โรยก็ได้นะคะ ทุกคน พริกไทยจ้ะ นี่ ก็ปิดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหม ง่ายไหมคะทุกคน ง่ายเนาะ ง่ายมากเลย นี่ค่ะ เอาไม้จิ้มฟันจิ้มน้องไว้นะคะ ตรงกลาง ไม่ให้น้องล้ม เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเห็นไหม เมนูมื้อเช้าง่ายๆได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ใครจะใส่เป็นผักสลัดได้นะคะ จะใส่เป็นผักสลัดด้วยได้นะ <laughs> มีคนมาแอบมอง แต่เผอิญว่าวันนี้ไม่มีผักนะคะ ไม่มีผักสลัด และส่วนมากก็จะทำแบบนี้ให้แกง่ายๆเนาะ จะใส่แตงหรืออ่าเพิ่ม จะใส่แตงเพิ่มเป็นมะเขือเทศ แล้วก็ผักสลัดเพิ่มได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหม น่าทานไหมคะ ง่ายๆนะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน นำไปทำให้เด็กๆทานได้ คุณสามีทานได้นะคะ เป็นมื้อเช้าที่มีประโยชน์เนาะ สำหรับทุกคนในในในบ้านได้เลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ เด็กๆทานได้นะคะ ลองทำดูค่ะ บ๊ายบาย